ก็การแข่งขันเนี่ยจะเป็นแบบพบกันหมดทั้งมาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซีย
ค่ะ
และก็เมียนมา ทีมที่ได้คะแนนมากที่สุดจะได้เหรียญทองนะครับ ก็ภายใต้การทำงานของปูปิสนะครับ ล่าสุดซ้อมหนักเลย 2 ชั่วโมง เน้นที่รูปแบบลูกจังหวะ set play ในจุดต่างๆนะครับรวมทั้งเจาะเข้าไปยิงประตู ปูปิสบอกมีปัญหาเดียวตอนนี้
<laughs>
กลัวว่ากลุ่มนักเตะของบลูเวฟชลบุรีที่ได้แชมป์สโมสรเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแกนหลักในทีมชาติ
ค่ะ
จะขาดความมุ่งมั่นและแรงจูงใจคือประสบความสำเร็จแล้ว และอีกอย่างคือฟุตซอลของเราก็เหนือกว่าเพื่อนบ้านอาเซียน อาจจะ
อาจจะแบบเหมือน
ปล่อยๆอะไรเงี้ยแบบไม่
ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่เต็มที่แต่คือเหมือนประมาท
เต็มที่แต่แบบ ประมาท
อะไรประมาณนั้นเป็นกังวลเรื่องนี้
เขา เขาก็พยายามกระตุ้นอยู่นะให้มุ่งมั่นเพื่อที่จะได้เหรียญทองอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็พยายามกระตุ้นอยู่นะคะ ใช่แล้วก็สำหรับโปรแกรมนะคะตามเวลาประเทศไทยค่ะนัดแรกฟุตซอลชายไทยนะคะวันศุกร์ที่18สิงหาคมจะเจอกับเวียดนาม
นะครับ ครับ
นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่20 สิงหาคมเจออินโดนีเซียแล้วก็วันศุกร์25สิงหาคมเจอเมียนมานะคะและ27สิงหาคมไทยเจอกับมาเลเซีย
ครับ ที่บอกมานี่เราจะไม่ได้ดูสดนะฮะเพราะว่าเจ้าภาพไม่ถ่ายฟุตซอล
<laughs>
เราก็ดูเทปนะฮะ
ก่อน เดี๋ยว
ดูไลฟ์สดของช่อง 7แล้วกันนะฮะ
มีใครไปชมไหม ฝากอัปเดตข่าวหน่อย
มีทีมงาน คุณสิริสารผลนะยังไงก็ไปไลฟ์สดมาให้คุณผู้ชมได้ชมเพราะว่าเจ้าภาพเขาไม่ถ่ายฟุตซอลนะฮะไม่ถ่ายทอดสด
<laughs> มาให้ได้ชมกันละกัน ไม่มีสัญญาณมานะคะ พูดถึงฟุตบอล7คนราชวินิตบางแก้วคัพกันหน่อยดีกว่าค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะก่อนที่จะมาสู้ศึกแชมป์เกียรติสี
ครับ ครับ
นะคะแชมเปี้ยนคัพครั้งที่15ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็คู่แรกสารวิทยาแพ้ราชินบางแก้วไป0-7เลยนะคะส่วนคู่ที่2สวนกุหลาบนนทบุรีค่ะก็แพ้สุรจักรมนตรีไป1-7แล้วก็อิสลามวิทยาลัยนะคะแพ้ปทุมคง